ครับสวัสดีนะครับผมบกซองบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮากะ เดินทางมาเล่นไฮเล่นสวนเนาะพี่น้องโดนๆมาเที่ยวพี่น้องเอ้ยโดนๆมาเที่ยวเนาะครับผมเนาะ บรรยากาศพี่น้องโอ้น้ำไหลทางพี่น้องเอ้ย โอ้มีเดี๋ยวไปให้พี่น้องเบิ่งอันนี้น่าสนใจเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดเคยเห็นดอกเขากำเนี่ยพี่น้องอ่า อันนี้คือว่าเป็นหมู่น้อยได้พี่น้องเนี่ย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 ดอกเขากำผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะครับผม เขาเป็นเป็นหมู่ยังไงนี่มันสิเต็มพื้นที่เลยเนาะครับผมเนาะ อ่าอยู่ข้างล่างนี่เนาะครับผมจะว่าบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องเนี่ยคือดอกเขากำเนาะพี่น้อง อ่า อ่าหลายคนเอาไป อ่า แซ่เนาะพี่น้องให้ให้ให้เขาเป็นสีเนาะหรือว่าเอาคั่นเอาน้ำไปแซ่เป็นแป้งให้เป็นสีเขากำเนาะพี่น้องเนี่ยนี่แหละดอกเขากำพี่น้อง เป็นดอกไม้ป่าเนาะพี่น้องงามเด้พี่น้อง นะครับผม นี่คือดอกเขากำเนาะครับผม อ่าใครเป็นผู้ใดบ่เคยเห็นอันนี้คือว่าเป็นหมู่น้อยแล้วก็ผมก็เป็นหมู่ใหญ่ยังไม่เต็มพื้นที่เลยเนาะครับผม น้ำก็ไหลเซาะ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 ทางเนาะพี่น้อง เดี๋ยวครับเป็นเขาเห็นยังตามไร่ทางเนาะพี่น้องที่เขาจะไปสวนเดี๋ยวเขาจะถ่ายอ่าเดี๋ยวบริษัทจะถ่ายเบิ่งเนาะครับผมเนาะไปเรื่อยๆ บรรยากาศ ฝนตกทุกมื้อพี่น้อง บ้านบริษัทอยู่ทางหนองบัวเนาะพี่น้องตกมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องตกเมิดมือเมิดคืนเนาะครับผมเนาะมื้อนี้ก็ปล่อยๆมาพี่น้องแต่ว่าตอนนี้โซมฟ้าแกงออกแต่ว่า เขาเป็นมาตอนแรงๆเนาะครับผมตกคือเก่าพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็หลายเนาะครับผมเนาะ หน่อไม้ก็หลายเลยพี่น้อง ก็เป็นนอนใหญ่นอนเลี้ยวเหี่ยวเราเพิ่นก็สิบ่เอาเนาะ อ่า หน่อไม้น้ำสายหัว อาดพี่น้องเบิ่งอันนี้ข่อยมาพ้อเฮ็ดพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องคุณอ่ะ อ่า อ่าดูพี่น้องเนาะ คุณอ่ะ เป็นยังไงเป็นยัง คันมันมันกินได้แล้วพี่น้องเนาะคือจังสิคัก เบิ่งอยู่ข้างหน้าพุ่นพี่น้อง <laughs> อีก เบิ่งพี่น้องอันนี้ของจะเกิด พุ่นน่ะอ้อมก่อไผ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะไปทางพุ่น ทางพี่บานแล้ว ปาดดอก ทำไมมันกินได้บางเด้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ้งผีพี่น้องหมู่หนึ่ง <laughs> ตัวหมู่นี่เฒ่าแล้ว เบิ่งดูพี่น้องโอ้ยคุณเนาะคุณน่ะ <laughs> ดอกซัมฟ้ามือด้วยพี่น้องนี่ดอกซัมฟ้ามือเนาะครับผมเนาะ ตอนเป็นเป็นเห็ดแบบเห็ดแบบว่า เห็ดกินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เห็ดหยังนี่ ไม่เห็ดเดียวกันบ่ นะพี่น้อง มันเห็ดหยัง มึงดูพี่น้องกำลังเกิด เต็มไปหมด มึงดูพี่น้อง ทำไมมัน มันเป็นเห็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เต็มไปหมดเลยเลยพี่น้องพุ่นอ่ะ เนี่ยกำลังจุ่มๆเลยเนี่ย เฮ้ยเนาะครับผมเนาะ มึงดูพี่น้อง <laughs> พาเบิ่ง ดอกกระเจียวนะครับผมโอ้ยพี่น้อง คุณออกดอกมาแล้วพี่น้อง เนาะ ออกดอกมาแล้วเป็นกระเจียว อุสานะครับผมเนาะ ถ้ามันเลี้ยงดีๆพี่น้องปลูกใส่กระถางนี่ต้นสูงเพียงเอวแล้วนะครับผม ต้นสูงได้เพียงเอวแล้วเบิ่งดอกมันพี่น้อง ดอกก็เป็นดอกง่ายๆอีหลีนี่ซ้ำขวดน้ำโคกนะครับผมดอกงามกินได้นะครับผมเนาะแต่ว่าหลายคนเลือกที่จะเอาเป็น ไม้ประดับนะครับผมเนาะ อยู่ป่านี่ก็นี่พี่น้อง ดอกขวดซ้ำน้ำโคกอ่า ซ้ำขวดน้ำโคกนี่พี่น้องเห็นปะ นี่ดอกแก่เลยเนาะครับผมเนาะ ดอกอันนี้มีเม็ดเนาะครับผมอันนี้เขาปล่อยให้มันแผ่เนาะพี่น้องเห็นปะ มันจะมีต้นน้อยๆขึ้นมาเรื่อยๆอ่า เนาะครับผม ใบข้างล่างเป็นก็ยังกำมะยีเนาะครับผมเนาะ ใบใหญ่พี่น้อง น้องๆใบกล้วยพุ่นล่ะ ใบแล้วใบข้างล่างเป็นก็ยังใบกำมะยีใบงามนะครับผมเนาะ เหมาะสำหรับ ปลูกประดับพี่น้องแต่ว่าผู้ใดจะปลูกกินกับปลูกได้คือว่าล่ะ ดอกครับผมก่อนนี้มีสามดอกพี่น้อง เห็นปะ ตัวมันแก่หมดแล้ว ในนี่อีกเนาะ เขาเฮ็ดไว้ ในนี่อีกพี่น้อง นี่เนาะครับผม เอามาเพาะไว้ อ่าเอามา เพาะไว้เนาะครับผม หลายพี่น้องอยู่ในกระถางอย่างนี้อยู่ในถุงดำก็มีเนาะ ปลูกลงแปลงเลยก็มี มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้อง สูงเพียงเอวได้พี่น้องให้ไม่ต้องปลูกประดับงามงามเนาะครับผมเนาะ ปลูกประดับแล้วปลูก อ่าเลี้ยงแถวดีๆเนาะครับผมเนาะออกดอกแดงจึ้งครึ่งเนาะครับผมเนาะ ตัวปลูกใส่กระถางดอกมานั่นออกมาเป็นเลี้ยงแถวเนาะพี่น้องเนาะ ดอกมันสีแดงคักเนาะพี่น้องซื้อ อ่ะกระเจียวอุษาลำพูเนาะครับผมเนาะ เป็นอ่า ใหม่เฉพาะ จังหวัดหนองบัวลำพูเอามาเฮามาปลูกไว้ให้เลยพี่น้องอยู่ อ่าพี่ละข้างให้พี่ละ ดอกสีแดงสดเนาะครับผมเนาะ อ่า จะคล้ายๆกับอ่าว่าน ว่านอ่ายังก็ว่านงูเห่าว่านไก่เนาะพี่น้องเนาะตระกูลไก่ครับมันผู้ใดเคยปลูกเนาะพี่น้อง นะครับผมเนาะ ลายพี่น้องสีแดงสดเลยเนาะครับผมดอกมัน เห็นว่าพี่น้องแดงสด อ่ามีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ขยายพันธุ์ด้วยอ่าเมล็ดเนาะครับผมตัวเมล็ดนี่จะจะอ่าขยายพันธุ์สาเนี่ยคำเป็นรุ่นนี้ก็ต้องใช้เวลา อ่าสามสี่ปีเนาะพี่น้องจังจังเฮรุ่นนี้ ส่วนมากจะขยายพันธุ์ด้วยด้วยหัวเนาะพี่น้องการพาหัว นะพี่น้อง โดนโดนขึ้นมาเทิงไห้นะพี่น้องก็ได้ขึ้นมามาไทยพี่น้องเบิ่ง นะครับผมเนาะเข้ากะ ปลูกไว้พี่น้องอนุรักษ์ไว้ เพราะว่ามันจะเมิดป่าแล้วนะครับผมเพราะว่า คนกะขุดไปขายหลาย ขุดไปขายขุดไปกินแน่ขุดไป ขายออกนอกพื้นที่แน่นะครับผมเนาะ อ่า ต่อก็เป็นผู้ใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับผมผู้ใดอยากเอาไปปลูกเอาไปขยายพันธุ์เนาะ ทักเข้ามาได้พี่น้องสามารถแบ่งหัวให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีอยู่ประมาณ สามสามร้อยสี่ร้อยต้นอยู่มั้งเนาะครับผมเนาะอยู่ขนาดนี้แล้วก็ต้นน้อยๆอีก หลายเติบนะครับผม ไปพี่น้องโดนๆขึ้นมาไฮเทีย แล้วก็จะเดินทางกลับเราพี่น้องขึ้นมาเอา อ่า มาเบิ่งซื้อเนาะครับผมมาเบิ่งไฮเบิ่งสวน อ่า